ผู้สูงอายุฟังด่วนเลยค่ะ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ แบบถ้วนหน้า 1,000 บาท และที่สำคัญค่ะ จะมีการเอาเงิน 50,000 บาทให้กับทุกบ้าน ในการสู้ศึกเลือกตั้งปี 2569 ครั้งนี้จากพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปติดตามเรื่องนี้ค่ะ มาดูอีกหนึ่งพรรคนะคะสำหรับนโยบายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะ ของทางพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ ซึ่งคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกล่าวไว้ชัดเจนนะคะว่า เมื่อถึงวัยชราเราจะเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถ้วนหน้าให้กับผู้สูงอายุนะคะ เป็น 1,000 บาท แล้วก็ที่สำคัญเราจะไม่ปล่อยให้ผู้สูงอายุล้นแล้วก็ 3 ล้านคนในทุกๆ ปี เราจะเอาเงิน 50,000 บาทนี่แหละค่ะคุณผู้ชมให้กับทุกบ้าน แล้วก็มีการปรับปรุงสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยสำหรับผู้สูงอายุค่ะ ถ้าคนทุกวัยไม่จนประเทศไทยก็จะไม่จนด้วย คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ได้มีการกล่าวไว้แบบนี้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของทางพรรคประชาธิปัตย์เดี๋ยวเราไปติดตามคลิปเสียงกันเลยค่ะ
เมื่อถึงวัยชราครับเราจะเพิ่มเบี้ยยังชีพถ้วนหน้าให้กับผู้สูงวัยเป็น 1,000 บาท และที่สำคัญครับเราจะไม่ปล่อยให้ผู้สูงวัยที่เป็นคนไทยล้ม 3 ล้านคนทุกปี เราจะเอาเงิน 50,000 บาทให้กับทุกบ้านที่ไปปรับปรุงสภาพแวดล้อมให้เป็นที่ปลอดภัยสำหรับผู้สูงวัย ถ้าคนทุกวัยไม่จน ประเทศไทยก็ไม่จน ไทยหายจนได้ด้วยคนที่ทำเป็นประชาธิปัตย์เชิญชวนพี่น้องมาสนับสนุนให้เราทำครับ ขอบคุณครับ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมอีกหนึ่งพรรคนะคะสำหรับนโยบายเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุของพรรคประชาธิปัตย์ตอบโจทย์ตรงจุดตรงใจหรือไม่ขึ้นอยู่ที่เรานะคะนโยบายผู้สูงอายุนะคะ หลายคนค่ะ ก็มีการชูนโยบายหลายพรรคมีการชูนโยบาย เพื่อตอบโจทย์พี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุทั้งเรื่องของบำนาญถ้วนหน้า 1,000 บาท สูงสุดอยู่ที่ 3,000 บาท แล้วก็การเติมเงินให้กับทุกบ้านอยู่ที่ 50,000 บาท ทุกพรรคนะคะ ชูนโยบายในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุ วันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามอีกหนึ่งนโยบายบำนาญประชาชนของพรรคไทยสร้างไทย จะจ่ายเงินในรูปแบบของการจ้างงานค่ะ ให้กับผู้สูงอายุเฉพาะผู้สูงอายุที่มีรายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพ จะได้รับเงินคนละ 3,000 บาทต่อเดือน และต้องมีเงื่อนไขนะคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นรายละเอียดเป็นแบบไหนเป็นอย่างไร สู้ศึกเลือกตั้งในปี 2569 นโยบายเกี่ยวกับผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบางได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลย แต่จะทำได้หรือไม่เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
วันนี้ของไทยเนี่ยแก่ก่อนรวยทั้งนั้นมันเป็นความผิดเราไหมอะทำงานหนักส่งเสียลูกส่งเสียหลานอีกโอกาสมันไม่เคยมาถึงเราเลยใช่ไหมคะไม่แข็งแรงจนเจ็บเป็นภาระลูกหลานดังนั้นวันนี้เราจะทำบำนาญประชาชนไม่ใช่เงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุไม่ใช่การแจกฟรีแต่เป็นการจ้างผู้สูงอายุให้เดือนละ 3,000 บาท เฉพาะผู้ที่มีรายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพ จ้างให้มีหน้าที่ 2 อย่าง คือ 1 เข้าสู่โปรแกรมฟื้นฟูสุขภาพตัวเองอย่างที่ดิฉันเคยทำต้องลดไขมันความดันเบาหวานได้ เต้นแอโรบิกแค่นี้ยังลดได้เลย เมื่อตัวเองแข็งแรง ลดค่าใช้จ่ายในครอบครัวไม่ต้องเสียค่ารักษาพยาบาล ลดค่าใช้จ่ายของรัฐในการรักษาท่าน 30 บาท ลดการเป็นโรคร้ายแรงหัวใจตีบตันอัมพฤกษ์อัมพาตจ้างที่ 2 จ้างอะไร จ้างให้เข้าโปรแกรมเสริมสร้างความรู้ที่เขาเรียกว่า Reskill Upskill ท่านมีโทรศัพท์มือถือมันทำอะไรได้ตั้งเยอะ เราจะสอนให้ท่านใช้เครื่องไม้เครื่องมือ ด้านเทคโนโลยีเนี่ยนะแบบง่ายๆ แบบโทรศัพท์อาม่าก็ใช้ได้ เพื่อประโยชน์ของท่านในการที่ท่านจะกลับมาช่วยลูกช่วยหลานขายของ หรือท่านมีความรู้เรื่องการทำอาหาร มีความรู้เรื่องช่างไม้ เราจะจ้างให้ท่านนี่แหละ สอนคนอื่น สอนที่บ้านคนแก่กลับมามีศักดิ์ศรี มีรายได้เพียงพอต่อการยังชีพ ไม่เป็นภาระลูกหลาน อยู่อย่างมีความสุข และเงินตรงนี้เนี่ยจะกลับมาหมุนในเศรษฐกิจไม่ต่ำกว่า 3 รอบแน่นอนบำนาญประชาชนเดือนละ 3,000 บาท อันนี้ก็ไม่ใช่แจกอีก เราไม่ได้ให้ทุกคน เราให้ผู้สูงอายุที่มีรายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพ และไม่ได้ให้ฟรี เป็นค่าจ้าง จ้างรายเดือนเดือนละ 3,000 บาททำ2หน้าที่ คือ 1 หน้าที่ในการรักษาสุขภาพให้ตัวเองแข็งแรง ลดโรคความดันไขมันเบาหวาน ซึ่งเป็นบ่อเกิดของโรคไฮคอส ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจโรคอัมพฤกษ์อัมพาตและดิฉันเคยทำสำเร็จมาแล้วตอนเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุข เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ประเทศไทยที่ลด 3 โรคนี้ลงไปได้คือไขมันความดันเบาหวานในผู้สูงอายุนะคะ และเราจะทำได้เราจ้างให้เขาดูแลสุขภาพมีตัวชี้วัด ถ้ารับ 3,000 บาทเป็นค่าจ้าง แล้วยังไปกินเหล้าหัวลานน้ำไปเล่นไพ่ยังตบตีซ้อมคนในครอบครัวตัดค่ะ ไม่ให้เงิน นี่คือค่าจ้าง จ้างอย่างที่สองทำอะไร เมื่อตัวเองแข็งแรงแล้วเข้าศูนย์ส่งเสริมวิชาชีพนะคะ เป็นทั้งสองทาง ถ้าเขาเป็นคนที่เป็นมีฝีมืออยู่แล้ว เป็นช่างไม้ เป็นคนที่ทำอาหารเก่งทำขนมเก่ง เขาจะสามารถทำของขายได้ และเป็นครูสอนคนอื่นในชุมชนในหมู่บ้าน โดยรับค่าจ้าง 3,000 บาทเนี่ยช่วยสอน ผู้สูงอายุก็จะรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า มีอาชีพ เทคโนโลยีง่ายมาก ผู้สูงอายุในต่างจังหวัดเนี่ยเขาใช้เป็นค่ะ แต่เขาใช้แค่สวัสดีวันจันทร์ แต่เราจะสอนให้เขาใช้โทรศัพท์มือถือคุยกับหมอ หมอที่เราจะทำระบบนี้ก็คือหมอ AI อ่ะคุยกันได้ทั้งวัน เพราะคำถามก็จะเป็นคำถามพื้นฐานซึ่ง AI ตอบได้ การที่สอง ใช้เทคโนโลยีผ่านมือถือเนี่ยช่วยในการขายของช่วยลูกขายของช่วยตัวเองขายของง่ายมาก นี่แหละค่ะ 3,000 บาทบำนาญประชาชนไม่ใช่ประชานิยม แต่การลงทุนการจ้างให้คนแก่มีสุขภาพดี เราเข้าสู่สังคมสูงวัยเต็มขั้น เรามีประชากรที่สูงวัย1 ใน 3 แล้วนะคะ จะเข้าขั้นซุปเปอร์ในอีก 3 ปีข้างหน้า ดังนั้นเราต้องเตรียมเราต้องจ้างให้เขาแข็งแรง เราต้องจ้างให้เขายังทำงานอยู่ นี่คือสิ่งที่จะบอกว่าเงินที่ลงไปทั้งหมดมันจะหมุนจริง คนแก่ได้เงินมาก็ต้องไปใช้จ่ายในชุมชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุ พี่น้องประชาชนทุกๆคนที่รอคอยแล้วก็ติดตามนโยบายต่างๆของแต่ละพรรคการเมือง ในการสู้ศึกเลือกตั้งปี 2569 ในครั้งนี้ ล่าสุดนโยบายบำนาญประชาชนของพรรคไทยสร้างไทยค่ะ จะจ่ายเงินในรูปแบบของการจ้างงานให้กับกลุ่มผู้สูงอายุเฉพาะผู้ที่มีรายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพ จะได้รับเงินคนละ 3,000 บาทต่อเดือนนะคะ แต่ต้องเข้าร่วมโครงการใน 2 เงื่อนไข คือ 1. เข้าร่วมโปรแกรมฟื้นฟูสุขภาพตัวเอง เพื่อลดความเสี่ยงในการเป็นโรค 2. ค่ะ เข้าร่วมโปรแกรมเสริมสร้างต่อยอดทักษะความรู้ของตนเองในการกระตุ้นให้เกิดการสร้างรายได้ในตัวให้เกิดการสร้างรายได้ให้กับตนเองแล้วก็ครอบครัวค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะล่าสุดค่ะในส่วนของทางพรรคไทยสร้างไทยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะคะ ท่านก็มีนโยบายตรงนี้ชัดเจนค่ะบำนาญประชาชน 3,000 บาทพรรคไทยสร้างไทย หลักประกันความมั่นคงของมนุษย์ทุกคน หยุดวงจรแก่เจ็บจนนะคะ ด้วยสวัสดิการที่คุ้มค่า ชัดเจนนะคะคุณผู้ชมพรรคไทยสร้างไทยเสนอนโยบายบำนาญประชาชนเดือนละ 3,000 บาท ไม่ใช่แค่สงเคราะห์แต่คือการจ้างงานผู้สูงอายุค่ะ ในการฟื้นฟูศักดิ์ศรีฟื้นฟูสุขภาพ แล้วก็ฟื้นฟูบทบาทในครอบครัว ซึ่งรายละเอียดของโครงการที่มีการกล่าวไว้ก่อนหน้านี้ จ้างงานผู้สูงอายุที่มีรายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพเดือนละ 3,000 บาท เข้าร่วม 2 โปรแกรมที่สำคัญทั้งเรื่องของการฟื้นฟูสุขภาพ Up Skill Reskill ในการสร้างรายได้ แล้วก็ไม่เป็นภาระสังคมค่ะคุณผู้ชม เอาละค่ะ จะตอบโจทย์ตรงจุดตรงใจพี่น้องประชาชนหรือไม่สำหรับนโยบายบำนาญประชาชนของทางพรรคไทยสร้างไทย ขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนนะคะ จะเลือกใครเข้ามาบริหารประเทศ นี่คือข้อมูลข่าวสารที่นันนำมาฝากคุณผู้ชม แต่ละนโยบายของทางพรรคการเมือง จะตอบโจทย์ตรงจุดตรงใจพี่น้องประชาชนหรือไม่ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ